คันที่1ครับ All New Chev 6เกียร์นะครับ เดิมๆครับ มีแค่ท่ออย่างเดียว จูนยังใช้งานนะครับ ขอเบิ้ลตัดดีแม็กนะครับ โอเค ขอบคุณครับ มา คันที่2ครับ All New Euro 3 ครับ มีโบ มีหัวฉีด มีคลัตช์ครับ ขอควันน้อยครับเปลืองน้ำมัน โอเค จริงรถเยอะครับแป๊บนึง โอเคครับผมนะครับ คันนี้เป็นตาหวานเดิมๆนะครับ มีท่อใบเดียว เอาจูนในใช้งานควันน้อย โอเคขอบคุณครับเต้นเต้นหน่อยเต้นหน่อย คันนี้เป็น All New Euro 3 เดิมๆเลยครับ มีท่ออย่างเดียว Euro 3 เดิมๆเลยครับคันนี้ ขอตัดลั่นๆนะ ขอตัดลั่นนะ โอ้ยขอตัดลั่นๆโอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นวีโก้ท่อเดิมนะครับ โอเคคลัตช์ลื่นนะครับคลัตช์ลื่นไปนิดนึง โอเคขอบคุณครับ อันนี้เป็นรถเดิมๆเลยนะครับ ลองแซดดูดิพี่ขึ้นไหม เป็นไง ดึงกว่าเดิมไหมครับ โอเคโอเคโอเค เชฟโคตรโหดครับ อันนี้เป็น All New Shape เดิมๆนะครับ ยางไม่ค่อยดี โอ้โหหลังติดเบาะนะครับ เป็นไงแตกต่างไหม
ยอดเลยพี่
แรงไหมโอเค วิ่งดีครับ แก้หน่วงหัวเกียร์ให้ด้วย จบ ครับ
ยางไม่ดี
แป๊บเดียว106แล้วนะครับเพิ่งจะ3เกียร์106นะครับโอเคโอเคขอบคุณครับขอบคุณครับ